เร็วๆมันสายแล้วเนี่ยตื่นก็สาย
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
แกเป็นอะไรอีกฝนตกทีไรไม่อยากไปโรงเรียนทุกทีเลย จะไปโรงเรียนแต่ละวันนี่วุ่นวายรำคาญว่ะ
นิววันนี้ใครมารับเธอเหรอ
เออแม่มารับน่ะ
นิวแม่มารับแล้วลูกป้ากลับบ้านป้า
อ้าวฝนตกขนาดนี้ทำไมแม่เธอขี่มอเตอร์ไซค์มารับล่ะ
เออคือ
อุ้ยพ่อเรามารับแล้วเราไปก่อนนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะพ่อ
เร็วฝนตกเปียกหมดแล้วนะเนี่ย
หนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
แกเป็นอะไรนักหนามันมันมีแต่ปัญหา
หนูอายเพื่อน คนอื่นอ่ะพ่อแม่เขาเอารถยนต์ไปรับกันหมด
ก็ฉันมีปัญญาแค่นี้แล้วแกมีปัญหาอะไร
ก็หนูเปียก เวลาไปเรียนอ่ะก็นั่งเรียนแบบเปียกๆ เสื้อผ้าก็อาบเพื่อนก็ล้อ
อืมก็จริงนะอืมงั้นต่อไปนี้แม่จะไม่ให้หนูขี่รถตากฝนไปโรงเรียนอีกแล้วลูก
จริงเหรอแม่
นิววันนี้ฝนตกกลับกับเราไหมเดี๋ยวเราให้พ่อไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้แม่เราจะเอารถยนต์มารับ
เอ้าแม่เธอออกรถยนต์แล้วเหรอ
ใช่แม่เราบอกว่าจะไม่ให้เราขี่รถตากฝนอีกต่อไปแล้ว
นิวแม่มาแล้วลูก
แม่
เอ้านั่นเหรอรถยนต์แม่เธอ
อะไรของแม่เนี่ย
เอาเสื้อกันฝนใส่
เสื้อกันฝนไหนแม่บอกต่อไปจะไม่ให้หนูเปียกแล้วไง
ก็ไม่เปียกนี่ไงก็ใส่เสื้อกันฝนเสื้อกันฝนคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะนี่ มีหมวกบังหน้ามีเชือกผูกใต้คางเป็นแบบแขนจำผ้าก็หนาน้ำฝนไม่เข้าแน่นอน
หนูใส่ไม่ได้หรอกแม่แม่ใส่คนเดียวเถอะ
มันเป็นแบบ free size ใส่ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไปไปขึ้นรถอุ้ยบอกว่าไม่อยากเปียกฝนก็หามาให้แล้วไงจะอะไรกันนักกันหนา